สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรเต้าฮวยไข่มุกนมสดนะครับผมสูตรทำขายพร้อมกับคำนวณต้นทุนว่า 1 กระปุกตกกระปุกละเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงช่องทางการขายด้วยนะครับว่าขายช่องทางไหนได้บ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับวัตถุดิบในส่วนของตัวเต้าฮวยก่อนเลยนะครับก็จะมีน้ำเปล่าครับมีนมโคหรือว่านมรสจืดนะครับผมนมข้นจืดครับน้ำตาลใครที่ชอบหวานสามารถเพิ่มได้นะครับวันนี้พี่บิ๊กใช้8ช้อนโต๊ะนะครับผงวุ้นแล้วก็นมข้นหวานนะครับใครที่ไม่ชอบให้มีกลิ่นนมข้นหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเทน้ำเปล่าใส่ลงในกระทะเลยนะครับผม ตามด้วยนมโคครับ ตามด้วยนมข้นจืดครับผม จากนั้นก็โรยผงวุ้นลงไปเลยครับ ผงวุ้นวันนี้ใช้แค่2ช้อนชานะครับทุกคน หลังจากนั้นก็คนให้ผงวุ้นของเราตกลงไปข้างล่างเพื่อที่จะให้วุ้นมีความอิ่มน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็พักเขาไว้ประมาณ10นาทีได้เลยครับ เมื่อครบ10นาทีแล้วนะครับเราก็คนก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำไปตั้งเตานะครับทุกคนในการตั้งเตานะครับพี่บิ๊กจะใช้ไฟกลางนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยเลยนะครับเพื่อนๆต้องหมั่นคนนะครับเพราะว่าผงวุ้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ยอาจจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ไหม้ได้นะครับผมคนไปเรื่อยเลยนะครับ วิธีสังเกตว่าผงวุ้นสุกหรือยังนะครับให้ใช้ช้อนนะครับจุ่มลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นเป็นเม็ดๆนะครับแสดงว่าผงวุ้นเนี่ยยังไม่ได้สุกนะครับผมเราก็ทำการคนต่อไปเลยครับ คนต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับจนรู้สึกว่านมของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน เมื่อเริ่มร้อนแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยครับผม ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ30 ml นะครับ จากนั้นนะครับก็คนให้ส่วนผสมของเราละลายดีแล้วก็เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เมื่อเขาละลายดีแล้วนะครับผมแล้วก็นมของเราก็เดือดแล้วนะครับเช็คว่าผงวุ้นสุกหรือยังเมื่อสุกแล้วเราก็พักไว้ก่อนให้เขาอุ่นนะครับในส่วนของพิมพ์ที่จะมาทำไข่มุกนะครับพี่บิ๊กซื้อมาจาก Shopee ราคา39 บาทนะครับทุกคนเป็นพิมพ์น้ำแข็งนะครับผมรูปทรงกลมนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราพักให้อุ่นแล้วนะครับพี่บิ๊กจะเอานมที่เราต้มมาเนี่ยประมาณ170 ml นะครับผมมาเทใส่ในพิมพ์เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ช้อนฟองที่เกิดขึ้นมาออกก่อนได้เลยครับผม จากนั้นนะครับก็นำอีกฝาหนึ่งนะครับมาประกบลงกดลงไปแน่นๆเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็นำเข้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับให้เขาเซ็ตตัวนะครับ จากนั้นก็นำนมที่เราต้มนะครับมาเทใส่ภาชนะที่สามารถเทใส่แก้วเต้าฮวยได้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของแก้วเต้าฮวยนะครับพี่บิ๊กซื้อมา37 บาทได้ทั้งหมด20 แก้วด้วยกันนะครับทุกคนขนาดปริมาณก็6 ออนซ์นะครับผม แล้วก็จะมีฝามาให้ด้วยนะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็นำนมที่อุ่นๆนะครับมาเทใส่แก้วเต้าฮวยของเราเลยครับปริมาณนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเทมากเทน้อยนะครับอันนี้พี่บิ๊กก็เทให้เกินครึ่งแก้วมานิดนึงนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็เทให้ครบทั้ง11 แก้วเลยนะครับ ก็เฉลี่ยกันนะครับทุกคนให้เท่าๆกันนะครับผม จากนั้นนะครับก็ช้อนฟองออกได้เลยครับ เมื่อช้อนเสร็จแล้วนะครับเราก็นำเข้าแช่ตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อให้วุ้นของเราเซ็ตตัวดีเลยนะครับในช่วงระหว่างรอนะครับเราจะมาทำน้ำราดเต้าฮวยกันนะครับผมวัตถุดิบก็จะมีน้ำเปล่าครับ มีนมโคหรือว่านมรสจืดนี่นะครับผมแล้วก็มีนมข้นจืดครับมีน้ำตาลทรายขาวนะครับ4ช้อนโต๊ะใครที่ไม่ชอบหวานก็ใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับผม ใช้ไฟกลางในการต้มนะครับเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปพร้อมกันเลยครับน้ำเปล่านมโคนมข้นจืดน้ำตาลนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับไม่ต้องให้เดือดมากนะครับทุกคนให้เดือดพอปุดๆพอร้อนๆก็สามารถพักเขาไว้ได้แล้วนะครับผม เมื่อเดือดประมาณนี้แล้วครับก็พักไว้ก่อนได้เลยครับ พักให้เขาอุ่นๆนะครับทุกคน เมื่อไข่มุกนมสดของเราเซตตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันครับผม นี่เลยก็จะได้เม็ดแบบนี้เลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาเคาะนะครับเคาะออกเลยนะครับทุกคนก็จะออกง่ายอยู่นะครับ น่ารักมากเลยนะครับทุกคน ก็จะได้แบบนี้เลยเด้งดึงเด้งดึงนะครับผม เมื่อตัวของเต้าฮวยของเราเซตตัวแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาตักตัวไข่มุกนมสดของเรานะครับผมใส่ลงไปในแก้วเลยนะครับก็ แผงหนึ่งนะครับมีอยู่63ลูกนะครับเราก็เฉลี่ยประมาณ5ลูกหรือว่า6ลูกนะครับทุกคน เมื่อครบแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้เลยครับ นี่เลยนะครับผมหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับทุกคน จากนั้นนะครับก็นำน้ำราดเต้าฮวยนะครับผมที่เราทำไว้ก่อนหน้านะครับมาเทใส่ลงในแก้วเต้าฮวยของเราเลยครับผมก็เฉลี่ยกันให้ครบทุกแก้วเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับก็นำฝามาปิดได้เลยครับ ปิดให้ครบทั้ง 11 แก้วเลยนะครับผมก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อครบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเข้าแช่ตู้เย็นเนาะหรือว่าใครจะแช่ บนถังน้ำแข็งสำหรับนำไปขายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเย็นแล้วนะครับ เมื่อเขาเย็นแล้วนะครับพี่บิ๊กก็ได้เปิด ฝาแก้วแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาตักให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมเต้าฮวยไข่มุกนมสดของเรานะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับผม รสชาติก็อร่อยหอมหวานมันมากเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อเต้าฮวยกันนะครับ เด้งดึงเด้งดึงนะครับ ทุกคนคือละมุนลิ้นมากเลยนะครับ ทุกคนคืออยากให้มากินด้วยกันนะครับ สูตรนี้มีความอร่อยกลมกล่อมมากเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาคำนวณต้นทุนกันนะครับ ว่าตกกระปุกละเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้นะครับพี่บิ๊กก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า แต่ละวัตถุดิบใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงกรอบสีแดงนะครับ เรามาดูต้นทุนโดยประมาณกันนะครับผมต้นทุนโดยประมาณนะครับ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 75 บาทจุด51 สตางค์นะครับ เราทำได้ทั้งหมด 11 แก้วนะครับผม เพราะฉะนั้นจะตกแก้วละ6บาทจุด86 สตางค์นะครับทุกคน ราคานี้นะครับยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่าแรงแล้วก็ค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขายนะครับ ควรขายอยู่ที่ 20-25 บาทนะครับ หรือว่าใครจะขายถูกกว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม เรามาดูในส่วนของช่องทางการขายนะครับ พี่บิ๊กก็ได้รวบรวมมาให้ดูแล้วนะครับ ผมว่าสามารถทำขายได้ในช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็จะมี1นะครับขายทางออนไลน์ Facebook IG TikTok นะครับก็โพสต์ลงตามกลุ่มต่างๆ หรือว่าไลฟ์สดขายก็ได้นะครับ2นะครับเราก็อาจจะแบบออกตามขายตามตลาดเย็นตลาดนัดถนนคนเดิน หรือออกตามงานหรือออกตามบูธก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ข้อ3นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากทำขายอยู่บ้านหรือว่ามีหน้าร้านเนี่ยเราก็เข้าร่วมบริการ Delivery นะครับของ Food Panda ของ Grab Food ของ Line Man หรือว่าจะเป็นค่ายอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับผมข้อ4ครับเราสามารถนำเต้าฮวยของเราเนี่ยไปฝากขายตามร้านต่างๆ ที่มีตู้แช่เย็นได้เหมือนกันนะครับตอนที่พี่บิ๊กเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีคนมาฝากขายอยู่นะครับผมแก้วประมาณนี้นะครับพี่บิ๊กขายอยู่ที่แก้ว 25 บาทก็ขายดีเลยนะครับข้อ5ครับถ้าเกิดว่าเรามีร้านอยู่แล้วนะครับเราก็เพิ่มเป็นเมนูนั้นๆในร้านของเราเลยนะครับผม ข้อ6นะครับเปิดร้านเล็กๆขายเต้าฮวยโดยตรงหรือว่าเราจะขายอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำขายหรือว่าไปทำไว้กินเองให้เด็กๆที่บ้านทานก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่พี่บิ๊กจะอัพลงไว้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ